สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC สบายดีตอนแรกพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกมื้อนี้กะ ว่าสิมาตูดเฮินสาวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่วิฮูว่าเพิ่มมาตูดพี่เลยนะ <laughs> เห็นสาวๆเพิ่นโทรหา เดี๋ยวไปถามสาวๆก่อนว่ามีพี่เลยเฮอตูดแน่มื้อนี้ คลิปแรกอันงานสาวๆนั้นยังมีทันได้ลงซ้ำ <laughs> แต่หึง
ทะเลิกทะเลิกใช้ตู้
มาตูดไหม
สบายดี เอาวะ
เฮ้เพอสาว
สบายดีทอดแคบหมูได้มั้ย
ๆมาทอดเค็มหมูบ่
กินซ้ำท้ายได้มื้อนั้นไปกินเลย
<laughs> การแห้ง เล่นพุ่นเล่นพีงานดองลายโพด
ที่ดิน
ซอยอัน ซอยอันนี้ทอดนะ
ตบเคิงวันนี้สปาเชื่อขาน้ำมดไม่ทุไร
เดี๋ยวมาซอยหนังหมูก่อนวันนี้ซอยให้มันเป็นต้นน้อยแล้วก็เอาไปทอด เซะมาค่ะ เซะ
ไปนี่เขาได้คลิปมันดินก้มมันเลย แล้วจริงๆไปดิ้นพูดแล้วจะมากินไปไม่ได้เออไม่ไป
ซ้ำมาไฟในมี่
มีเงินมาแล้วไม่มีเงินมา
งานกระเบอร์กันแท้
โอ้ เจ๊เจ๊นิ่มมานะกอง คนทำมันนั้นนี่แบบ แกงแต่มันจะเด็กปุ๊บโยกไปนะไปแล้วก็ยืนตั้งกล้องไปใต้คลิปเจอเห็นหูกด
คนหา
เจ็บท้องโอ้โหเลยก็
หนังนี่มันยากเนี่ยเนาะ
มือเส้นมันจับกู
จะโดน
ฮะก็ไม่เชื่อว่าไง น่าอยู่
ไอ้ตะกอมกันสั้นอยู่
เออ แบบกำลังยีรับซะเนาะ
ท้องก็เริ่มมัน มีหน้าท้องนะเดี๋ยวนี้ กินหลายพวก
กินได้ขึ้นจะหน้าท้องมัน
ขึ้นจะหน้าท้อง อันอื่นมีขึ้นยังเต๊ะคือเก้าอยู่
อย่าเอ็ดนะเลยนี่นะ
อย่าทอด เห็ดแคบหมู กินกับตำหุ่ง อย่าปีนเนี่ยอันนี้จะแซ่บ
มาทองกินตามห้องนี่ก็ ซื้อป้าก็ยากอะไรแน่นอนนะ
ตาเทิบเลย
เอ็นรสจัด กินคำนึงโอ้โหซึ้งเลย
เออ เมนูเปอร์ซัน
ป่า
ปลาและเมนูเหรอ
ทอด เขาเย็ดทอดป่า
ทอดนะวะ โอ้ ปิง แมมตำหุ่ง ผักได้
เผาเนาะ
เผาเนาะ
เขาเรียกเผา
เฮ้ย
เฮ็ดเอาเครื่องนึงเป็นเริ่มลายเท่าใดใด เออเด้ เออรายงานพุ่นนะบ่
เฮ้ อย่าไปหาเล่ไหม
อย่าว่ามันหนัก
สรุปงานเนาะ
อย่าว่ามันหนักน้ำแม่หนักน้ำแม่แม่ก็จองชุด
นี่ทุกคนปลากะสาวๆเพิ่นซอกเก็ตแล้วแล้วนะเดี๋ยวสิมาหั่น แล้วก็เอาไปทอดสาวๆ อันนี้กะหนังหมูที่ซุมคอยซอยนะทุกคนเขาเจ้าขลุ่นนั่นเกิดแป้งโน่แล้วแล้วเนาะแล้วก็เอามาทอดเนาะ แต่ว่าหนังก็ยังซอยไปแล้วอยู่เพราะว่ามันหลายเติบ
เออแต่ไปทุกกันนั้นนะฮะที่มัน ขึ้นแล้ว
ได้เลยตอน
ม้วนนั้นอันเรียกว่า ม้วนนั้นเซอร์นะ
เคยจะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
จะไปเชื่อเนาะ เอ๊ะ
หนังมันฟูขึ้นละภาษาให้เราตักน้ำมันอ้อ
ตักเอาแบบจะทอดปลาอันน้ำมันที่ทอดปลานะมันหลาย
เอาน้ำมันทอดปลา
หลายอะไร
ไปเอา
ใส่พร้อมเนาะ
อัน เอาแดง
งามมันน้ำมันนะกะ
มาเทแล้วกัน
แต่ดักแด้วะ เฮ็ดขนมขี้ม้าเนาะแบบบ้านเฮาอะนะ
อันนี้ละเนาะเยอะเด้
แต่ละแซ่บ เอ็ดปะ
ปะ
คอยมีอยู่มะพร้าวนะ
นี่ เยอะได้อันนี้ก็
มีตั้งสองมะโห
เห็นเขามาซื้อมันเนี่ยเห็นเขามาขายมื้อนั้นนะ <laughs> เขามาขายมื้อนั้นนะสามหน่วย10เนี่ย3หน่วย5,000
มะพร้าวอ่ะ
หมอ
อันเพิ่นอ๋อ
ขนมขี้มา
ขนม สามหน่วยสามก้อน
เออ <laughs> 3ก้อน 5,000ซื้อห่างก็เยอะ
อันนี้แล้วค่อยกับมากขนมขึ้นมานะ
หนังมันฟูขึ้น
เขาว่าเขาพาเยอะอยู่นะทอดสองรอบแต่ห้าผัดมีเวลาทอดรอบเดียว จ้าย่าน้ำฮ้อนโลดได้มาน้อย
มันก็ตำมะฮุ่งสุกิน มะฮุ่งกับสาวๆคนนั้น
ขูดเรียบร้อย
โคตรเรียบร้อย
ผมรู้สึกเจ้านิ่มเอ้ยเล็บยาวในเฮ็ดเพื่อกันยะทดา
<laughs> อันปลอมนะเนี่ยคู่อ่าน <laughs> มันมีคือของแท้ได้
อันนี้ล่ะ นี่คือของแท้
แต่นะคะท่านเราว่าของปลอม
เออของปลอมมันมีคัก
เอาสิตำแซ่บๆเขา
ไปเลยกับมีค่าทักอัน
แซ่บๆสีมือสาวๆเพื่อก็ว่าแซ่บ
เอาจนชนี้ว่ากินตำหุ่งกินหอดสาๆเด้
เออตำหุ่งบ่เลยก็กินฮอดสาวๆแล้วแหละ
ตอนนี้มากินตำ
คอยประตำหุ่งมากินหน่อยจนนิ่ม
อะไร
นี่พอตอนนี้มากินตำหุ่ง
อันนี้มันก็มากินตำมาหุ่งไปงานแล้วตำจนเด็ดก็เลยแล้วก็ไปเดี๋ยวตำกิน
เลิกเลยค่ะ
ทางพุ้นก็ทอดอยู่หม้อนึงแล้วก็ยังซอยไปแล้วอยู่เนาะเพราะมันหลายเติบ
หอมมะนาวละ หอมมะนาวกินตำหุ่ง
สะพองเพิ่นก็หากะมา
สบายดี
มาแต่เซอ
ค่อยมาจะให้
มาแต่ไห้
ค่อยเป็นคนล่ำมั่นค่อยดูก่อน
โอ้
พี่แล้วเอาไม่ถูกลงมาแม่ได้พี่เนอร์
ค่อยท่านได้ยองจะว่าก่อน ค่อยไปยองว่าค่อยยองดี
<laughs> อันนี้ถ้าได้ไปทางเริ่มมีแต่งานกับงาน
เดี๋ยวงานมันก็ได้ไปแล้ว
ขาน้องกัน
ค่อยว่าคืน
เขาน้องไปเวียเป็นละงานหลายพอก็ละเมยเต้นเมยไป
ผ่อนก่อน แรงมืออื่นนะมีไปแล้วแรงมืออื่น
แรงมืออื่นก็มีอีก
แต่มีนะ
มื้อแรกนี่น่าจะว่างแรงมืออื่นมีโต
กิน กินแล้วก็มา
ก็ได้มาอีกอยากมาพุ่งกัน
จึ๊ กใส่ ยาประตูนะตี้กินลายไปได้
กิน
จะกินยังจะกินอะไรกินแล้วกันมันอันนั้น
เป็นเริ่มแพ้ท้องบ่
แล้วจังหวะ ปาดมาเป็นเสือ สาตำอันนี้ตำกินดินปาดอันนี้
บอมีฮอดกูต่ำเลยเออ
สาวๆนะคะมันแซ่บก็จะกินทอดมันมีแซ่บด้วยมีกินทอดด้วยสาว
แซ่บอยู่แล้วสาวๆเป็นแม่ค้ามาแต่เก้า
จิ้ม
อือหือ เป็นอะไร
มึงแน่จะจำมาเปล่าว่ากืนน้ำลาย
หอยกำ
แซ่บละ
จาง <laughs> ตั้งน้ำหอม
ทั้งนั้นทั้งนั้นเนี่ยหูจักมาทำมะฮุงยัง
ตั้งน้ำหอมอ่ะ
ว่าจะตำมันกินดินอยู่
เลย
ทำกินลิ้น
เท่าไหร่ท่านได้กินอะไรอีกอะแล้วมาตักก่อน
แซ่บไปเยอะ
ของแอนนะหมดนะเขามีหัวจักรสชาติเอาของแอนเดี๋ยวหมดเนาะ
แซ่บเลยจะจุบมือ
แซ่บจนจูบมือ
สุ่มผู้ชายทางนั้นกับเขาเลียวหลังหลายเธออะไร
แล้วเราบอกยุบตึบอี
เออ จะเขาจะเอาสโลสเลเดียวไปเลยสรุปงานมาเลย
มึงเนี่ยน้ำมันแต่เมื่อผากองนี่ค่ะ
ถือถ้วยอยู่ พอละหมดละ อันนี้แบบไปย่อบ้านอันนี้ไปเรียนมาถึงมันในห้องเฮาแล้วเออนี่ก็ออกมานี่กินอยู่นี่แบบนี้แบบนี้
เปะเสร็จแล้วนะ
อันข้างตู้เย็นตรงแดงๆตั้งกระปกอยู่นะ
ตำหุ่งกันแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวพาเดี๋ยวกินก่อน
ปลาตัวสอ่อนพักนี่เนาะกินข้าวผัดปลาได้เนาะ
ผักกับก็ได้
นี่ก็สาวๆเอาได้อันนึงไม่ได้อันสอง
ปลาตัวผักกับนะ แซ่บเลยอันนี้นะผักอันนี้นะ
เป็นหดนี่ดินสุการแล้วหมดเลย
<laughs> เล่นสงกรานต์วะ
อย่าทอดปลาอย่าทอดปลากระทะกิน ลงมือก่อนทุกคน
อืม
กินซ้ำแคบหมูซุกได้ฉันยังกินมาอีรอบนึง ฉันอันนั้นไม่ได้บัน เห็นอยู่ป่ะ เห็นอยู่ป่ะหนังกับหนังแบบนี้ด้วยเนาะเอาข้างนี้ก็แบบเบียดก็ยาตี
ก็เสือหนังแบบนี้นะคะนะ
หนังแบบนี้
คุณจะมุ่งคำ
ก็เอ๊ะจะ
บ้าง
เห็นอยู่ป่ะ
อืม
เห็นแต่ตีเจ้าอ่ะเอาลงใส่ ฮะ มืดบ่ มืดดังนั้นไหมจ๊ะ ฉันหาย
ปิ้ง
อืม
วันนี้ก็เห็นแบบนี้นะ
อืม จ้านะ
อืม
ไม่จะดีนี่ ไม่เมื่อเฮือนเลยเมื่อวานนี้นะ
เมื่อแล้ว
ประมาณ 40,000 50,000
เมื่อได้อยู่ได้
เมื่อปวดน้ำ
ธรรมดาธรรมดา
วันนี้ยังไม่บอก
เฮ้ยเอ็ดเร็ว
ไปจ่ายที่เฮาเอานี่เอานี่เอานี่
เอ็ดไปดีวะ ฮานี่วะ
เออ
นี่วะ
เออ
ขับปุนมานำหลัง
มีดอกพอจะดีมืดผลนะ
เอากระซันเนาะเนาะผู้เสียจังเอานี่ตั้งเอาผมนี่
เอาอยู่อัน บุญวาสนา ซ้ำน้ำสู้ ไปซื้อเมื่อนั้นเราไปซื้อเครื่องที่สว่าง ไปแล้วไปนอนสว่างคืนนึงแล้วมือเล็กอ้อ แต่ว่า คือแบบซื้อเลขเป๋าสุดนะ น้ำโมยเลยเอาเงิน
อันนี้ก็แม่นหนโตนะไม่โตเอาเด้อว่าดีใจนะ
เห็นมันจำจำนี่มันเยอะอยู่ตรงนี้ มันคือตัวก่อนแน่ลงนั้นเดี๋ยวก่อนอันนี้มันก็มันเหนียว
สะพอนเพิ่นก็มามักป่าเนาะ
มันนอนอยู่เลย ไอ้โนโน่เนาะ
เอ็ดโนโนแซ่บๆเด้อ
ว่าจะไปเจอเกิดเป็นโนกยานะเจอแต่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ
เซอร์เพิ่นแน่แล้วนี่
กระเทียม แล้วก็รสดี มันเจอก็จะเป็นโนจะน้อยบ่มันโนจะน้อย
นี่เลยแซ่บกะเฮ็ดไป
แต่ว่าจะเจอมันหน้าอีกแบบนี้คือ
มาล่ะ
กินได้อยู่
เคยบ่ทอดปลาซื้อมันนะ
สูตรใหม่เลยนะ ใส่น้ำตาลให้จะน้อยก่อน
เยอะบ่
แม่น้องกินดีเยอะอีแม่
ลองมึงนึกซะ
นึ่งปลาเสื้อมะนาว
เอออย่ามาทอดปลาซื้อมะนาว
โหก็กะไปนะ เจอดอกเกลือยังเค็ม มักไม่นี่พูดแหละต่อไปว่าง ดึงขึ้นไหนซ้ำนี่ มันแดงมาเลยกองมันนะ อันนี้
แดงนะ
เอาออกอีกที
เอ็ดพวกนั้นแซ่บ
ทอดปลานี่แต่ละแซ่บแห้งแต่ละโน่ค่ะ เบิ่งแล้วโน่แล้วโน่มาสอนแน่มือไปนะ มือไปล้างซ้ำ
ล้างอยู่บ่
มือไปล้างซ้ำ
มาล่มมาเลยเนาะคำมาแล้ว
โอ้
มันแบบมัน
ได้เยอะอันเยอะ
ย่างอยู่ ได้ปะ นั่นเลยก็ไม่ได้
เด้ชาคู่นั่นเด้คู่
ได้ด้วย
ตั้งไม่ทัน เอาตั้งตั้งคู่ทาง
เอา นี่
โอ้ไม่ได้
เอาพี่น้ำได้
จะไปวาง ค่ะ
กดซะเด้ออันนี้นั่น
โอ้ยฮันแล้วก็จิกกระแจมขึ้นมาฮันไม่ต้องไปล็อกอะไรมีดอกกองกระแจมนะเลื่อนขึ้นมานี่
ขันทอดอีรอบสองนี่มันจะเป็นแคบหมูค่ะ
มองมัน 05นี่มันว่าอันนั้น
แบบถ้ามันเย็นแล้วก็ทอดนะ
หอมละ
หอม
เห็นบ่สีมือค่อยมาเห็นบ่ เอาเสื้อหน่อยนึงแล้วก็หอมเนาะ
ยังไม่ซุกเลยอะไรหอมกระเทียม
มาซุปจะกินจะเยอะ
เอาเฮ็ดสุกก่อน
จำเดี๋ยวไปเลยดิ
น้ำมันหลายเนาะ
ขนาดเนาะมาน้อยเนาะมาน้อยทั้งมาใหญ่เลย
แกงแกงมา พอแล้วเนาะ
แต่ว่า
ตำมาทั่วดินนี่เนาะ มาเล่นนี่เด้
โพสไปน้ำดินน้ำไปนะ
สาวๆเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วนะเดี๋ยวตำมาทั่วดินเฮ้อ
พ่อนี่ปัก โอ้ปักคนนั้น มันเลิกอ้องเลยแต่เล็กขยะอยู่
เออ
เอ็ม
เย็ดไปนะ
มันรุดเลยครับแต่มันซากแต่มันดึงอ้อมันโหซากมันรุดมันเลยแต่เล็กนะกับปักไข่แล้ว
กระเดียวกระเดียวว่ามือเลือดออกได้แม่แจ้วนี่นะเอ็ดมันตั้งมันน้ำนี่นะ
ยก พัดเอามาเฮอลายก็ได้ก็ได้
จัดไปบ่
พัดเอามาเฮอลายจัดไปหลายๆเลย
ตั้งมันสูงๆพวกก็ได้มันก็โอนมันญี่ปุ่นยังมีซื้อ ประเทศเดี๋ยวมาพี่แกะนะ
เป็นไงเลย
ไม่อร่อยเลยหวานหวาน
อ่า
มันน้ำลายโพด
หวานด้วย
น้ำลายเพิ่น
ใส่รสดีนั่นแหละมันอย่างนั้นนะ
น้ำหลาย ใส่มันใส่ชูรส อุ้ยเขาว่าชูรสแท้
สูพี่จะกินมาม่าจะแค่ฉันแตะเป็นมาแก้มาละ
เสื้อหลายแห้งแซ่บ
เฮ้ยเสื้ออันเสื้อเกินนะเฮ้ย อาบแล้วว่าน้ำ อันน้ำหมดเลย
และเปอร์เซ็นต์
และแล้ว
เสิร์ฟมะนาวแล้วแล้วเนาะนี่เนาะ
เสื้อแล้วเรียบร้อย ลมแท้ลมว้ามัน
หนาวเดือนสี่ก็เป็นเนาะ แต่ก้าวใส่หนาวเดือนสาม
จังหวัดพัทยา ตากินเจ้า
ป้ามันสิ
ตำไม่เท่า แซ่บพอเจ้าปะบับ มันเนี้ย
ตำกระเทียมโต้
เฮ้ยเฮามา
เมื่อตอนนั้นมาจากกระเทมนั่นยังอยู่บุญวัน
พอแล้ว
มา
ยังอยู่ได้ ยังอยู่ในเฮือนเองก็ยังอยู่
ไม่ค้าง เอาติดเดียวพอติดเดียว มันจะได้น้ำมันจังน้อยเนาะ น่าอ่านอยู่ แล้วมันขึ้นบ่เนี่ยมีขึ้นเนาะ แม่แม่น อะไรที่เขา
แน่พักไอ้ตรงนี้เนาะ
ตามเสื้อกระซ้ำเอาเนาะ ไปเอากระซ้ำปลานั่นได้
อันนี้น่าเสื้อถ้วยปะ
เอออันนี้ใช่
เสื้อโบ
ห้าม
อ๋ออันนั้นบอกว่าบ่งบ่
แม่ เฮ้ยมันตื้อนี่ยังมันต้องกิน
นี่ใช่กระชากนี่วันนี้นะ
อ้าวอันนี้ไปเฮ้ยไม่ทำปอนอีลานี่นะ
บ่ใช่ถ้วย
โยมปอนเริ่มมันก็บีกินมันทอดปลาเยอะไม่ทำปอนนะไปแล้วก็จะ
กระซามกระเสือ
เอาเถอะไม่ได้เลยเอาไม่ได้บ่
มาไหมไปไหม เอออันถ้วยนะบ่ไปเอาอีบ่ ไอ้โต๊ะกี่ดินจะได้น้องไม่ได้กินได้
กันได้ไข่เสื้อแต่หุ่นโตอยู่
อันนี้ ไป เขายังไม่สุกเด้อ จะน่าจะกิน ทำซุปบ่ เลย แล้ว ว่ามันไม่อร่อย
อ๋อเด้อตัวนี้เด้ออ๋ออะไรนะ
ตุ๊กกี้ย่าลูกตุ๊กกี้
เสื้อกระโตกเลย อ่ะอันนี้ไปเสื้อกระโตกนะนิ่มปลานะเสื้อกระโตก
คำละพอดีกินข้าวแรงแกงฮ้อนแล้วนี่
คนข้าวแรกแต่มีข้าวทำ เขาว่ามีอยู่เลยข้าวเย็นกะ
มันอุ่นไหมล่ะ
ตุก้าน
ถ้วยกับมีเนาะถ้วยอันนั้นนะ
โวยแปรๆนะบ่
หอมอันนี้กระโตกอันเต็มละ
อันนี้แค่สามถ้วยเลย ยังกระปุ้นอีน่ะค่ะกระปุ้นก็คือยังมีตักอยู่
กระปุ้นเสื้อจานบ่เนาะ
เอาว่าเสือ
แม่นหมด
ปลานี่ก็มีเสื้อถ้วยก็ยะไปเลยแปะๆ
แปะแทนนั้นแล้ว
เอ๊ะแปะเอา
แปะเอาบ่
แล้วเราเชื่อถ้วยยังเชื่อ
อ้าว
เยอะๆตำหุ่ง
หลังจากที่ทอดปลาทอดอัน
เด้ถ้วยนี่
เจ้า
แคบหมูแล้วแล้วก็มาจัดแจงเสื้อกระตุก พันข้าวปุ้นนำ ตำมะฮุ่งแน่ หลายเมนูขนาดมันนี่ เจสาเลง
เออซาเล
สรุ ปงานแต่งแล้ว
เดี๋ยวเจ๊เล้งมันนี่จะออกป่าแล้วแบบนี้ได้
เออ <laughs>
ออกป่าแล้ว
งานก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
หน่วยในมื้อนั้นน่ะ
ตกน้อยโพด ตัวน้อยโพด
ยกมาเลย
ตอนนี้แนวอยู่แนวกินกันแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ปลานี้ ปลานี้
ป่าไม่เคยเล็กน้อยเขา
พอดีค้ำเลย
น้อยหมดนั้นเดี๋ยวเขาแม่นเขาน้ำไปเลย
พอดีมืด
ไม่เห็นได้
เอา
มาแม่มากินนะ
ลูกอยู่ปะ ฮอดกันตอนกินได้พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวสามัคคีอยู่คนสาวๆมันนี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
โอ้ยฟังแต่เสียงยำ
กรอบแห้งเลย
<laughs> กรอบแห้งกันเลย
กรอบเลย
มันหมดแล้ว
ทุกระปาทอด
ทำไมคือไปเยอะ เอาหรือปะอย่างนี้ จะอ่อนพัก
ปลาปักหนึ่งมือใหญ่นะบ่
ป้าสาวๆยำ
ให้พ่อเฮ็ดได้คือค่อยบอก
มันค่อยสิลอง
ตอนนี้มันนำมาจะตำหุ้ง
คุณน่ะ ลืม
มักฟัง
เอาบ่
เอาอีกนะเขาพูดยังนั่งด้วย
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วทุกคนมื้อนี้สาวๆเพิ่นเลงกินแล้วเซลนี้ <laughs> เดี๋ยวมื้อก่อนขอมขอบใจเด้อสาว
บ๊ายบายเด้อ ปันดีเด้อ
ๆโอ้เธอละซื้อเลข เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ก็เอาสำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพอเดี๋ยวไม่วิดีโอนะขอมขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุสุขคน